วันนี้เราก็มาคุยธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการที่จะส่งออกสินค้าเราไปต่างประเทศนะครับ เราอยู่กันที่ บี ที เอส ปุณณวิถีนะครับ ที่ True Digital Park วันนี้เรามาพบกับบริษัทอาลีบาบา เพื่อมาติดต่อนะครับ เอาสินค้าของเราลงในแพลตฟอร์มของเขานะครับ เพราะว่ามีตัวแทนหลายท่านนะครับจากต่างประเทศเนี่ยติดต่อเข้ามาจะเอาสินค้าเราไปขายในต่างประเทศนะครับ เราเลยลองติดต่ออาลีบาบาดูเพื่อนำสินค้าเราไปลงในแพลตฟอร์ม เพื่อคนต่างประเทศสนใจนะครับ เราจะได้ export สินค้าเราไปให้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องประชุมนะครับ ในบริษัทอาลีบาบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็มาคุยธุรกิจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการที่จะส่งออกสินค้าเราไปต่างประเทศนะครับ ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างเนาะถ้าเกิดว่ามีผู้ค้านะครับในต่างประเทศต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมแล้วผมก็คิดว่า เราจะต้องรวยแน่ๆ